สถาบันการพละศึกษา ก็ข้ามาเลืองคุณหนุนนำเสถียรภาพพละศึกษาชุ่มช่ำน้อมนำกายจิตอุ่นใจ วิชาการนำเนื่องพัฒนา เติมปัญญาให้กีฬาเป็นหนึ่ง กายพร้อมจิตดียังถึง สู่ความเป็นหนึ่งถึงดวงดาว สามัคคีมีวินัยใฝ่รู้ เชิดชูการศึกษาองศา จริยพุทธิพละเรื่องงาม มั่นสู่ความก้าวหน้ายืนยง
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ แล้ววันนี้เราไปเลาะรั้วเขียวขาวเหลือง นะก็เชื่อว่า คุณหลายท่านเนี่ยก็คงจะ เคยได้ยินกันบ้างแหละนะครับ ฉะนั้นเขียวขาวเหลืองเนี่ยก็เป็นรั้วของ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ พละศึกษา เพราะว่ากลุ่มพละศึกษาเนี่ย เขายึดคำว่า เขียวขาวเหลืองนะครับก็คือสามห่วงนั่นแหละ เป็นสัญลักษณ์ ตั้งแต่สมัยวิทยาลัยพละศึกษามาละ จนมาถึง มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒพละศึกษา ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒพละศึกษาเนี่ยอยู่ในรั้ว นะครับของสนามกีฬาแห่งชาติ หรือสนามสุพัชราไสย นะซึ่งผลิตนักกีฬาเนี่ยหลากหลายประเภทเนี่ย เยอะเหลือเกินนะครับ ที่จะเป็นตัวแทนของชาติ ที่จะไปแข่งขัน ในประเภทต่างๆก็จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒพละศึกษาเนี่ย เยอะฮะ จำนวนหนึ่งเลย ต้องบอกว่าเยอะจำนวนหนึ่งเลย ถ้าเราจะพูดถึง นะครับพละศึกษาเนี่ย มีมานานแล้วนะ มีมานานหลายทศวรรษแล้วเขาก่อตั้งกันมานานแล้ว นะตั้งแต่สมัย ไหนอะ สมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว นะตั้งแต่ปี 2435 หลายทศวรรษนะฮะ ท่านก็มีพระราชดำรินะครับนะให้ก่อตั้ง โรงเรียน ฝึกหัดครูขึ้นมา ในสมัยนั้นนะ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นใช้ชื่อ นะโรงเรียน ฝึกหัดอาจารย์นะ ฝึกหัดอาจารย์ แล้วก็มีการพัฒนาการมาจนถึงปัจจุบันนี้ นะจนถึงปัจจุบันนี้เป็นสถาบันการพละศึกษา นะซึ่ง หลายๆคนเนี่ยนะครับนะที่จบจากสถาบันนี้ไปเนี่ย ก็ส่วนใหญ่แล้วนะคุณผู้ชมครับ ก็จะไปเป็นครูบาอาจารย์กันทั้งนั้น 80% น่ะ 80% ได้ดิบได้ดีแล้วล่ะไปเป็นครูบาอาจารย์ไปเป็นผู้อำนวยการ หรือบางคนก็ไปเป็นนักวิชาการ เป็น นักสุขศึกษา นะครับ ก็เป็นอาชีพนี้โดยตรงเลย นะโดยตรงเลย นะก็ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับนะก็จะเป็นครูพระเนี่ยเยอะ นะเป็นครูพระอาจารย์พระศึกษา นะครับแต่ที่ต้องมีฮะแต่ละโรงเรียนต้องมี ครูแล้วก็อาจารย์พระศึกษา ที่จะไป ฝึกสอนให้กับนักเรียนได้มีการออกกำลังกาย นะให้มีสุขภาพแข็งแรงต้องมีแน่นอนนะ ต้องมี นะครับ ฉะนั้นสถาบันนี้เนี่ยใครจบไปเนี่ยโอ้โหนะครับภาคภูมิใจมากนะ ไม่ใช่ว่าจะทำงานเฉพาะเป็นครูบาอาจารย์อย่างเดียวนะ ยังสามารถพลิกแพลงไปทำงานด้านอื่นได้ เพราะว่าการเรียนพละศึกษาเนี่ย เป็นการเติมความรู้ แนวคิดต่างๆให้กับเรา นะครับให้กับเรา ไม่ใช่ว่าจะทำเฉพาะครูอย่างเดียว นะ ไปเป็นผู้จัดการไปเป็นนักบริหารผู้บริหารได้หมดฮะได้หมดเลย นะได้หมดเลย นะผมก็เลยพาคุณเนี่ยมาเกาะรั้วเขียวขาวเหลือง ทีนี้เราจะพูดนิดหนึ่งนะครับนะพละศึกษาเนี่ยเขาก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีโลโก้ ประจำคณะเขาเนี่ยแหละนะครับ ประจำตัวพละศึกษาเขาเนี่ยแหละ ถ้ามี สัญลักษณ์เนี่ยช้างสามเศียร แล้วก็มีพระบดีอยู่ด้านบน มีสามห่วงเขียวขาวเหลืองอยู่ด้านล่างเนี่ย ใส่เสื้อเป็นโลโก้นี้เนี่ยแรกๆเนี่ยนะครับเขาก็ต้องรู้เลยว่าเป็นนักกีฬา เป็นนักกีฬาเป็นนักพละศึกษา นะที่เห็นอยู่ด้านขวามือนะ ด้านซ้ายมือเนี่ยนะครับอันนั้นเป็นโลโก้นะครับนะของ สถาบันของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ พละศึกษา เป็นโลโก้ฮะเป็น แบบ ขนมปอเปี๊ยะ คล้ายๆอย่างนั้นแหละ ก็ชัดเจนนะ พอไปไหนคนก็รู้จักหมดชัดเจนหมดนะครับ นะทีนี้ก็อยากที่จะให้คุณรู้ว่าสามห่วงที่อยู่ข้างล่างเนี่ย แล้วก็มีสามสีเนี่ยนะครับ เขียวขาวเหลืองเนี่ย มัน มีคำ กำจัดความเนี่ยว่าอย่างไงนะครับก็ให้ไปดูกันสั้นๆก็แล้วกันนะครับ นะก็จะเป็นสีประจำสถาบันการพละศึกษาแหละ ก็คือสีเขียวสีขาวสีเหลืองมีเป็นเพลงก็ออกมานะครับ สีเขียวเขาหมายถึงอะไร สีเขียวหมายถึงพละศึกษาโดยตรง นะครับสีเขียวนะ แล้วก็ สีขาวเนี่ย หมายถึงพุทธศึกษา พุทธศึกษา แล้วก็สีเหลือง ก็หมายถึงจริยศึกษา เรียกว่ามีครบเลยนะครับ นะคนที่มาเรียน พละศึกษาเนี่ยนะครับนะก็ต้องมีคำนิยามตรงนี้ นะครับมีคำนิยามตรงนี้มี สีประจำสถาบันตรงนี้แล้วก็โลโก้ด้วยนะครับ แล้วผมลืมบอกไปนะครับ คำปรัชญาหรือ เขาเรียกว่า <laughs> คำคิดคำ ที่เขาจะแปลให้เป็นอะไรอ่ะเป็นคำประจำของสถาบันเนี่ยนะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเข้าไปเนี่ยนักพละศึกษาก็ จะใช้คำนี้เพราะว่าศักดิ์สิทธิ์นะ กะยีลาเจ กะยีลาถีนัง ความหมายคือทำทุกอย่างให้ดี ทำอะไรต้องทำจริงด้วยนะครับ นะนี่เป็นคำนิยามนะครับนะของ สถาบัน พละศึกษาของเราตรงนี้นะครับ นะก็เลยอยากที่จะให้คุณเนี่ย นะครับได้เข้าใจด้วยนะครับว่าเอ๊ะมศว มาจากไหนแต่จริงแล้วคนเขารู้หมดแล้วล่ะมศวก็คือ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒพละศึกษาเอง ที่นี่เขามีมาตั้งแต่รุ่นหนึ่งนะครับ จนถึงรุ่นปัจจุบันเนี่ยถึง30หรือเปล่าผมก็ลืมไปนะแต่รุ่นผมเนี่ย แน่นอนเลยนะครับรุ่นที่11รุ่นที่11เป็นรุ่นที่มีนักกีฬา ระดับทีมชาติระดับติดธงเนี่ยเยอะ นะรุ่นที่11เนี่ยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยรุ่นนี้โอ้โหนะครับนะ เรียกว่าเหมือน เป็นทองแผ่นเดียวกันนะ รักห่วงใยกัน นะครับ เหมือนพี่เหมือนน้องเลย นะจริงๆแล้วสถาบันพละศึกษาเนี่ยแต่ละรุ่นเนี่ยเขาก็สมัครสมานกลมเกลียวรักกันนั่นแหละ แต่รุ่น11เนี่ยโหสุดยอดเลยฮะต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆนะครับ นะสุดยอดจริง ในเมื่อพูดถึงแล้วเนี่ยนะครับ นะก็ขออนุญาตใช้คำว่ามศวแล้วกันมศวรุ่นผมเนี่ยคือรุ่น11นะครับ เขาก็มีการจัดงานกิจกรรมพบปะสังสรรค์กันเป็นประจำทุกปีนะไม่เคยขาดไม่เคยพลาด และเพื่อนๆก็มาร่วมกิจกรรมกันเยอะ นะครับกันเยอะ ก็เลยถือโอกาสขอเรียนเชิญแล้วกันนะครับงานวันนัดพบมศวรุ่น11ของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒพละศึกษานะ เขาจะจัดขึ้นในวันพฤหัสบดีที่ 21 พฤศจิกายน 2567 ก็คือว่าจัดวันพฤหัสนะ เพื่อการเดินทางเพื่อการท่องเที่ยวในภาคเหนือไง เพราะปีนี้เนี่ยเขาจัดที่ภาคเหนือ แล้วอากาศก็ดีด้วย นะครับ ไม่อยากจะไปจัดวันศุกร์วันเสาร์อย่างเงี้ยไปเช้ากลับไม่ได้ นะต้องไปเขาเรียกว่าค้างคืนแล้วก็ไปชมบรรยากาศ เย็นสบาย แล้วก็จัดวันที่ 21 พฤศจิกายนเนี่ยอากาศกำลังโอ้โหเย็นสบายจริงๆเลยฮะ เย็นสบายจริงๆเลย เขาจัดที่ไหนล่ะที่โรงแรมโรยัลเพนนินซูล่า โรงแรมโรยัลเพนนินซูล่านะครับ อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ โรงแรม5ดาวพูดง่ายแหละนอนสบายแหละ เรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องค่าบัตรเรื่องค่าเสื้อไงเดี๋ยวคุยกับคณะกรรมการจัดงานก็แล้วกันเนาะ เดี๋ยวก็จะแจ้งไปตามทางไลน์ให้ทราบแล้วกันใครจะสั่งจองบัตรจองที่พัก หรือจองเสื้อเขาก็จะมีไลน์ถึงกันนะครับมศวรุ่น 11แล้วนะ ก็ติดตาม ทางไลน์ก็แล้วกันตัวผมเองเนี่ยอยากจะไปร่วมด้วยนะครับ กิจกรรมแต่ละครั้งเนี่ยแต่ว่า เนื่องจากว่าผมตอนนี้อยู่ในสภาพของบุคคลเปราะบางนะ เลยไปไม่ได้แต่ก็ยังมีหัวจิตหัวใจที่เราจะต้องสื่อสารถึงกัน ทางด้านสื่อนี่แหละนะครับ ทางด้านสื่อนี่แหละ ก็ขอเชิญชวนนะไปร่วมงานกันเยอะๆนะครับกันเยอะๆแล้วปีนี้ไม่น่าพลาดนะที่จังหวัดเชียงใหม่ อากาศดีเย็นสบายนะครับ อากาศดีเย็นสบาย นะก็เดินทางกันสักวันที่20นะกลางดี เนาะไปถึง21นะครับ เราก็กลับมาถึงก็สักวันอาทิตย์อะไรเงี้ย ลงตัวนะฮะลงตัวอย่าลืมนะ พี่น้องชาวมศว รุ่น 11นะครับทุกท่านนะถ้าว่างเว้นจากภารกิจ หน้าที่การงาน1ปี1ครั้ง เราได้มาพบปะสังสรรค์กัน ก็ขอเรียนเชิญนะครับขอเรียนเชิญ นะก็ ขอเป็นกระบอกเสียงนะครับให้กับเพื่อนๆ มาร่วมงานกันเยอะๆก็แล้วกันนะครับ นะสำหรับผมนะครับนะก็อยากจะ ฝากไว้ด้วยกันนะเพื่อนนะ ถ้ามีเรื่องราวเรื่องกีฬาเรื่องอะไรก็ฝากกันมา เพราะว่าผมมีช่อง YouTube ทำเรื่องราวของกีฬาชื่อช่องว่าชื่อรายการว่า รอบรู้คนกีฬา นะก็ฝากข่าวบอกกันมานะครับ หมายเลขโทรศัพท์ 095 940 5389 สำหรับวันนี้ต้องถือโอกาสล่ำลากันไปก่อน สวัสดีนะครับสวัสดีครับผม
สถาบันการพละศึกษา ก็ข้ามาเลืองคุณหนุนนำ เสถียรภาพพละศึกษาชุ่มช่ำ น้อมนำกายจิตอุ่นใจ วิชาการนำเรื่องพัฒน เติมปัญญาให้กีฬาเป็นหนึ่ง กายพร้อมจิตดีอย่างถึง สู่ความเป็นหนึ่งถึงดวงดาว สามัคคีมีวินัยใฝ่รู้ เชิดชูการศึกษาองศา จริยพุทธิพละเรื่องงาม มั่นสู่ความก้าวหน้ายืนยง เขียวขาวเหลืองเฟื่องฟูจิตวิญญาณ ร่วมสานฝันด้วยความภาคภูมิ พละศึกษาผู้บารมีเจิดจำรูน เพิ่มพูนพลังเกื้อกูลรักษามัคคี เขียวขาวเหลืองปราดเปรื่องวิทยา ล้ำค่าภูมิธรรมประจำใจ ร่วมพัฒนาเยาวชนสู่สดใส เทิดไว้ภูมิปัญญาค่านั้น รักษามัคคีเป็นพลังของแผ่นดิน สุขสันต์ภูถิ่นอุ่นไอ แจ่มใสดำรงมั่นผูกพันใจ ศักดิ์ศรียิ่งใหญ่เป็นที่หนึ่งในสากล สถาบันการพละศึกษา ก็ข้ามาเลืองคุณหนุนนำเสถียรภาพพละศึกษาชุ่มช่ำน้อมนำกายจิตอุ่นใจ วิชาการนำเนื่องพัฒนา เติมปัญญาให้กีฬาเป็นหนึ่ง